โอเคทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในช่อง PK TV นะทุกคน โอเค จากนั้นเราก็กดคำว่าเข้าสู่ระบบนะทุกคนตรงนี้เลย กดไปเลยนะทุกคน จากนั้นล็อกอินด้วยเฟซนะทุกคน จากนั้นเสร็จแล้วนะทุกคน ให้เรากดคำว่า3จุดนะทุกคน แล้วก็ ไปคำว่าฝากเงินถอนเงินนะทุกคน จากนั้นก็ เติมเงินด้วย TrueMoney Wallet นะทุกคน จากนั้นให้เราโอนไป เบอร์นี้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะก๊อปไปนะทุกคน โอเคกันหรอก จากนั้นผมก็ขอตัดไปที่TrueMoney Wallet นะครับทุกคน ทุกคนเราก็อยู่ในหน้า TrueMoney Wallet สำเร็จนะทุกคน ให้เลื่อนลงข้างล่างนะทุกคน ไม่ใช่ ให้กดคำว่าโอนเงินนะทุกคน โอนเงิน แล้วก็เอาเบอร์ที่เราก็ไปนะทุกคน โอเควางนะทุกคน จากนั้นกรอกจำนวนผมจะเอาเป็น20 บาททุกคน โอนเงินเลย จากนั้นโอนนะทุกคน ให้เรา copy ไม่ใช่ ให้เรา เขียนในนี้ลงไปหน้านู้นนะทุกคน โอเค ผมขอเขียนสักครู่นะทุกคนเลข5ผมลืมใส่อีกตัวหนึ่งโอเคกดยืนยันทำรายการเลย งบ20 บาทนะทุกคน จากนั้นเล่นเกมนะทุกคน ในนี้ผมขอแนะนำ สุ่มรับ wallet เลยนะทุกคน กดเข้าไปนะทุกคน เข้ามาทีแรกให้เรารีก่อน โอเค มันอาจจะบั๊กอยู่นะทุกคน โอเค ครั้งแรกไป ขอได้คูณ2นะทุกคน คูณ2ต้องมาละ เฮ้ย สวย ได้5เครดิตไปต่อ เล่นต่อเลยทุกคน เล่นต่อ ขอได้เหอะขอได้ขอได้ขอได้คูณ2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 เกลือ เกลือโหโหโหเกลือ รีใหม่ทุกคน รีใหม่ อย่าเกลือเฮ้อทุกคน ไป ไป รอบนี้ครั้งสุดท้ายจะได้ไหม จะได้ไหม อย่าเกลืออีก อย่าเกลือ คูณ2โอ้โห เกลือทุกคน เกลือ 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 เนี่ย เกลือนะทุกคน เล่นเกมอื่นดีกว่า เข้าไปในนี้นะทุกคน เสือมังกรนะทุกคน เพื่อมันจะได้นะทุกคน5 บาทนะทุกคน ก็เป็นมังกร รูปสุ่ม ขอได้ขอได้ขอได้ ขอได้ เฮ้ย ได้ทุกคน ได้ อีกที5 บาทอีก5 บาทขอได้ขอได้ขอได้ ขอได้ ขอได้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  เพ อีก5 บาททุกคน ซื้ออีกเช่นเคย ขอได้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 เฮ้ย ได้ได้ได้ ไปไหม ขอได้ขอได้ทุกคน ขอได้ขอได้ สวยได้ ขอเสืออีก ขอได้ขอได้ขอได้ ขอได้ ขอได้เข้ามา10 เครดิตสวย สวยอีก ขอได้ขอได้ขอได้ มาว่ะมันมาแล้วมันมา มันมาว่ะเอ้ย โอ้โห ขอสักเครดิตก่อนเสือ เสือมันนึกว่ามันไม่มาแล้วทุกคน ต้องมาดีโอ้ ต้องมาแล้วละ เพกเสือ เสือ เสือ มันต้องมาแล้วล่ะทุกคน สวย ขอสักเครดิตหนึ่ง5เครดิตขอสัก5เครดิต เสือเสือมันต้องมาแล้วมังกรมังกรมังกร มังกรสวย เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น เล่นเกมอื่นบ้างนะทุกคน ขอเป็นสุ่มกาโร่กับ สุ่มอันนี้นะทุกคน สุ่มกาโร่ เรา ไม่ได้อีก ผมขอสุ่มกับมังกรนะทุกคน เริ่มสุ่มเลย ค้างๆแบบนี้ต้องได้แล้วล่ะ ค้างๆแบบนี้ต้องได้แล้วล่ะเฮ้ยเฮ้ย คูณ2ทุกคนสวยสวยสวย30แล้ว30แล้วทุกคน30แล้วต้องได้อีก ขอได้ขอได้ขอได้ ขอได้ขอได้สวยคูณ2มาอีก เกลือเกลือ เกลือ ไปเล่นอีก คูณ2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 ผมขอเถอะกาโร่ สวย คูณ2มาอีก ไปเล่นเรื่อยๆนะทุกคนจนว่ามันจะเกลือ คูณ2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 เกลือ เกลืออีกแล้ว มันเหมือนสลับไปมานะทุกคน คูณ2คูณ2คูณ2นะทุกคน ขอได้ เกลือเกลือ ขอไปเล่นเสือกับมังกรดีกว่า มันเหมือนจะดีกว่านะทุกคน ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยโทษด้วยนะทุกคน เอาเป็น มังกร เลือกเครดิตนะทุกคน5เครดิต เริ่มสุ่ม ไป ขอได้ขอได้มังกรขอได้มังกรมังกร สวย มังกร มังกรอีก เราจะเล่นมังกร3ครั้ง นะทุกคน มังกร3ครั้งแล้วก็ไปเสือ สวยไม่ได้ ครั้งสุดท้ายมังกร ขอได้มังกรขอได้มังกรขอได้มังกรสวย ไปเสือนะทุกคน เสือ2ครั้งมังกร1ครั้ง ไป เสือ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  โอ้โหเหมือนกับล็อกอ่ะ มังกรมังกร เสือเสือเสือทุกคนต้องได้เสือแล้วล่ะ เสือ เหมือนล็อกอ่ะ เสือต้องได้เสือแล้วล่ะเสือไม่ได้ผม ยอมแพ้ โอเคทุกคน เครดิตผมก็หมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไปก่อน